Navigator ไปกับแจม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการบ้านเดี่ยว มัณฑนาวงแหวนเทพารักษ์ ตัวโครงการอยู่ติดกับถนนใหญ่เทพารักษ์ กิโลเมตรที่ เก้า เดินทางสะดวกสบายสู่ทุกจุดหมาย ให้ความสงบร่มรื่นด้วยสวนสาธารณะภายในโครงการถึง สอง แห่ง Welcome Greenery และ Meadow Park ขนาดพื้นที่ เจ็ดสิบสี่จุดสี่ ตารางวา จำนวน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังโครงการมัณฑนาวงแหวนเทพารักษ์ โดยมุ่งหน้าไปบนถนนร่มเกล้า ตามป้ายบอกทางสุวรรณภูมิ ให้ขับตรงไปเรื่อยๆ จนเจอสามแยก แล้วเลี้ยวขวาตามป้ายบอกทางพระโขนง จากนั้นให้เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย ไปตามป้ายบอกทางถนนกิ่งแก้ว ขับตรงไปเรื่อยๆ จนสุดทางถนนกิ่งแก้ว แล้วเลี้ยวขวาไปทางสมุทรปราการ ทางเข้าหมู่บ้านจะอยู่ทางด้านซ้ายมือติดกับถนนใหญ่ค่ะ ถึงแล้วจ้า มัณฑนาวงแหวนเทพารักษ์ สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management